เรื่องที่สิบสองลำบากเพราะชื่อได้ดีเพราะชื่อกิระดังได้ยินมาเมื่อระยะตนตนของสมัยเมจิราวปีพุทธศักราช2411 มีนักงวยปล้ำยูยิจสูเก่งกาจคนหนึ่งชื่อว่าโอนามิแปลเป็นไทยก็ว่านายคลื่นใหญ่จะเป็นคลื่นทะเลลูกเท่าบ้านเท่าเรือนหรือเท่าภูเขาเหล่งกาข้าพาเจ้าก็ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นแต่ระบุบอกชื่อนักยูยิสูคนนี้ไว้ด้วยเพราะผมเรื่องทั้งหมดมีอยู่ที่นายคนนี้ แกบังเอิญได้ชื่อชื่อนี้ซึ่งมีความหมายแก่ตัวแกเองเหลือเกินมันมีอันให้แกรู้สึกเคืองภูมฐานไม่น้อยว่าอาตามะนี้มันช่างใหญ่ใหญ่จริงๆเหมือนกับนักมวยบ้านเรารู้สึกขึงขังไปตามชื่อที่ทางค่ายมวยเขาตั้งชื่อให้ฟังดูแล้วน่าคร่นคร้ามดีอยู่ ความจริงอิตาโอนามิคลื่นยาย่นี้แกก็แกร่งและเก่งในเชิงศิลปะยูยิสูอยู่จริงๆถ้าฝึกกันในค่ายซ้อมแล้วก็ครูผู้ฝึกสอนเองก็สู้แก่ไม่ได้แต่มันมาเสียท่าและหน้าเขคหัวตัวเองก็ตรงที่ท้าไปออกแขกออกเรือคือไปเข้าแข่งขันกันจริงๆบนเวทีคนดูรอบสนามนั พันนับหมื่นแกกลับแพ้ถูกเขาทุ่มอย่างไม่เป็นท่าซึ่งคู่ต่อสู้นั้นๆใครๆก็ทราบว่ามีฝีมือชั้นสิบเด็กๆมวยปล้ำยูยิสูเราก็รู้อยู่แล้วว่าจะแกล้งล้มมวยนั้นยากมากไม่เหมือนการชกมวยอย่างของเรา เลยได้แต่ทำความชงนสนเทให้แก่แฟนมวยในสมัยนั้นครั้งแล้วครั้งเล่าต่อมามีภิกษุอาจารย์เซนองค์หนึ่งจาริกเที่ยวสอนเที่ยวสอนมาหยุดยั้งอยู่ที่วัดเล็กๆใกล้ๆที่นั้นนายโอนามิรู้สึกจำเป็นเสียแล้วที่ต้องเข้าหาพระ แกได้เล่าเหตุขัดข้องลำบากลำบนทั้งมวลของตัวให้ท่านอาจารย์ถึงความรู้สึกกระโดกกระดาบเมื่อถูกคนนับร้อยนับพันพากันจ้องแก่คนเดียวเมื่อท่านอาจารย์สอบถามก็ได้ความว่าเขานั่นชื่อนายคลื่นใหญ่ทันทีที่รู้ชื่ออาจารย์ก็จับสมุดฐานได้ ท่านไม่บอกอย่างไรเพียงแต่สั่งบังคับว่าคืนนี้ให้ค้างที่วัดแล้วบอกให้นั่งกรรมฐานทำให้เกิดนิมิตทำจิตน้องไปให้ออกมาเป็นว่าตัวลายคลื่นใหญ่เองนั้นละลายกระจายตัวเป็นระลอกระลอกไปเรื่อยในขณะเช่นนี้ อย่าไปนึกไปคิดว่าตัวเองเป็นนักยิวยิตสูหรือเป็นอะไรทั้งนั้นและไม่เห็นนึกว่ามีใครเป็นผู้กระดากอายนั้นด้วยให้เห็นแต่มันเป็นคลื่นมหืมาเคลื่อนม้วนตัวมาท่วมมากวาดทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าเสียหมดนึกให้ลูกคลื่นในมโนภาพเข้าโอกกลืนเอาทุกสิ่ง เท่าที่คลื่นยักษ์จะบ่ายหน้าไปทางไหนทำอย่างที่ฉันว่านี้แล้วเธอจะเป็นนักยูยิสูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปัตถภีอาจารย์ย้ำอย่างนี้ว่าแล้วอาจารย์ก็พละไปทิ้งให้เขาคงนั่งอยู่แต่ผู้เดียวนายโอนามิได้นั่งขัดตมา เฝ้าพยายามดำรงความรู้สึกในขณะนั่งให้เป็นเหมือนตัวเองนั้นเป็นลูกคลื่นอันเกิดจากทะเลพบว่าความรู้สึกนึกคิดไปต่างๆของคนเหล่านี้ที่แท้มันก็เป็นคลื่นหนุนเนื่องมาหนุนเนื่องมามันเกิดจากลมพัดให้เป็นระลอกลูกแล้วลูกเหล่า ทีแรกก็ยังมีความคิดนั่นนี่สอดแทรกมากมายและแล้วความรู้สึกภายในก็คืนมาให้จดจ่ออยู่กับคล,คลื่นคลื่นคลื่นตกถึงเวลาดึกไปมากแล้วความรู้สึกในคลื่นนั้นก็ยิ่งนับแต่จะล้ำใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นคลื่นใหญ่คลื่นใหญ่น,หญนี้ กวาดพัดเอาดอกไม้ในแจกันบนหิ้งพระไปหมดไม่เหลือหลอหนักขึ้นแม้องค์พระปฏิมาก็ถูกคลื่นท่วมกวาดพัดไปหมดเป็นอย่างนี้กระทั่งก่อนสว่างทั้งหมดวัดรู้สึกว่ามิได้มีอะไรเลยเห็นแต่น้ำพัดมาแล้วก็ลดระดับไหลสู่ห่วงทะเลอันกว้างสุดลูกหูลูกตาไปโน้ พอเช้ามืดท่านอาจารย์ก็มามาพบนายโอนามิยังคงอยู่ในท่านั่งตัวตรงดำรงมั่นอยู่ท่านอาจารย์มีอาการยิ้มแย้มในใบหน้าได้แตะเ,าเบาๆที่บ่าของนักยิวยิสูผู้ลำสันคนนั้นพลางพูดค่อยๆให้เขาได้ยินว่าเอาละ ทีนี้จะไม่มีอะไรมาทำความกระดาก,กรำคาญแก่เธออีกเธอเองเป็นคลื่นทั้งหลายเหล่านั้นคลื่นจะทำหน้าที่กวาดหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่มารอหน้าเธอในวันเดียวกันนั้นโอนามิเข้าสู่การแข่งขันยูยิสสูได้ชัยชนะ และก็ได้ชนะชนะเรื่อยมาในภายหลังจนไม่มีใครในญี่ปุ่นสมัยนั้นต่อกรกับเขาได้นิทานก็จบจากเรื่องราวที่เล่ามานี้เราท่านลองมาคิดให้เกินกว่าความเป็นไปในท้องเรื่องดูจะพบว่าอย่างน้อยในบรรยากาศญี่ปุ่นสมัยนั้น มีพุทธศาสนาแบบเซนนี้คลุกเคล้าไปกับชีวิตประจําวันกินแถวไปแม้ในหมู่นักมวยที่สู้กันด้วยลำหักลำโค่นด้วยร่างและเนื้อหนังก้อนนี้ตรงๆแสดงว่าคำสอนสุญญาตานี้มิได้เหมาะแก่พระเนมหรืออุบาสกอุบาสิกาที่จะไปนิพพานพวกเดียว แต่สุญญาตายังนำมาใช้ให้เหมาะแก่การงานทุกชนิดกระทั่งอาชีพที่ต้องคลั่งเคร่งเอาร่างกายตัวตนเข้าปลุกปล้ำถาโถมคำสอนชั้นให้สลายอัตตาตัวตนก็ยังสอนพวกนี้ให้มีตัวตนขนาดที่จำเป็นไม่ให้ก่อทำความรู้สึกว่ามีตัวตนเข้มข้น กระทั่งนำร่างไปปรากฏต,ต่อสายตาคนมากก็มีอันให้สั่นระลัวเดินชนนั่นชนนี่ด้วยความกระดากอายเป็นต้นถ้าหาคนเราควบคุมความรู้สึกให้จิตใจทำอะไรไปตามความจัดเจนเต็มตามความสามารถของมันแล้วมันจะได้ผลเต็มออกมาสำหรับนายคนนี้อันที่จริง ถ้าว่าทางกำลังกายแกก็ยอดเยี่ยมทางศิลปะฝีมือมวยแกก็เจนจบแม้ว่าจะมีถึงสองอย่างก็ยังจะสำทริ์ผลสุดยอดไม่ได้ถ้าหากว่าจิตใจยังไม่ได้ตั้งอยู่ในสภาพปกติขณะทำการนั้นๆดูเอาเถิดท่านทั้งหลายพุทธศาสนาจะมีเป็นแบบไหนก็ตาม หากเป็นของพระพุทธเจ้าแล้วจะต้องบำบัดทุกข์ให้แก่คนทุกคนได้ไม่มีขอบขายว่าต้องเป็นนักบวชหรือคฤรืหั์หรือคนอาชีพนั้นอาชีพนี้ขออย่างเดียวว่าคนที่จะมาขอยาวิเศษของพระพุทธเจ้านั้นๆนต้องรู้สึกเสียก่อนว่าตนเป็นโรคอะไรเท่าที่นั่งเฝ้าแต่นับถือ แล้วไม่ได้ผลจากพุทธศาสนาเต็มตามขีดขั้นที่พุทธศาสนาจะให้ได้นี้ก็เพราะว่าพวกเรายังไม่มีปัญหาชีวิตนี้ยังไม่เป็นปัญหาเมื่อไม่มีปัญหาก็เชื่อว่ายังไม่รู้เลยว่าตัวเป็นโรคอะไรเมื่อตนของตนยังไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร ต่อให้หมอหรือยาวิเศษเพียงใดก็มิได้เป็นประโยชน์ในทางเยียวยาบำบัดร,รักษาเลยเคล็ดลับมันมีเท่านี้เองอันหนึ่งพุทธศาสนาอย่างเซนตามที่เรารู้กันนี้อย่าเข้าใจว่าเขาสอนแต่จะให้ได้มรรคผลนิพพานเป็นพระอริยบุคคลชั้นนั้นชั้นนี้ ความจริงมีอยู่ว่าคนเราลงได้เกิดมามีอัตภาพเป็นคนแล้วควรจะให้เส้นนี้มีประจำตัวคลุกเคล้าไปกับชีวิตจริงไปทำอะไรจะได้ไม่เกิดทุกข์และยังบันดาลให้ทำอะไรได้ดีกว่าด้วยส่วนจะขึ้นถึงระดับสูงสุดเมื่อไหร่จะเป็นผู้คงที่ไม่ทุกข์อีกต่อไปเมื่อไหร่นั้น ไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงเพราะเซนไม่มีขีดขั้นให้ได้ชั้นนั้นชั้นนี้ไปเสียแต่ต้นฉะน,นั้นในเรื่องเกี่ยวกับโลงได้ฉับพลันนั้นมิได้หมายความว่าเป็นพวกขีปาพิญญาอย่างในเถรวาดเราแต่อย่างน้อยก็ต้องเป็นพวกที่ไม่ใช่ทุกขาปฏิปทาคือพวกเซนนี้ จะปฏิบัติโดยสะดวกอย่างธรรมดาเรื่อยๆไปสิ่งใดไม่ใช่วิสัยก็ไม่มาตั้งพิธีปล้ำปลุกฝืนเอาจนได้เพราะเขาถือว่าเป็นการเสียกำลังงานและเป็นทางมาแห่งความลำบากลำบนเปล่าเปล่าเอาละข้าพเจ้าจะเก็บเรื่องทํานองนี้ในแง่อื่นๆมาเล่าเล่าอีก